ไกด์เพลงอวยพรก่อนลา ให้เขาเอาเสาลงหลุมศาลา มื้อนี้งานวิวาห์อย่าให้น้ำตาปนเปื้อนผ้าขวัญ อ้ายมันคนจน คงบ่มีวาสนา สิได้เจ้าเป็นภรรยา เพราะบุญห่วมพาเฮามาส่ำนี้ สุขีกับเขาเจ้าบ่ต้องให้ จงกลั้นน้ำตาเอาไว้ อย่าให้มันไหลใส่ฝ้ายผูกแขน เงินแสนเต็มพานหรือบ่ต้องการจักหน่อยเลยบ่ พ่อแม่เจ้าคงสมใจนอ ได้เคยลูบรอแถมมีฐานะ หากเขาทิ่มป่า มื้อใดบอกอ้ายให้รู้ ยังคอยซ่อมแซมใจ อยู่บ่ต้องหดหู่นั่งเศร้าเสียใจ อ้ายสิขออาสา คอยซับน้ำตาถ้าเป็นไปได้ ถ้าหากบ่เห็นอ้ายเป็นอื่นไกล อ้ายพร้อมเต็มใจอยู่ทุกเวลา แต่งกับเขาสาเช็ดน้ำตาก่อน วันนี้อ้ายมาอวยพร ผูกแขนให้ก่อนอ้ายจังสิไป เข้าใจตามนี้ สิบ่มั่งพิธีให้เจ้าอับอาย ให้จงฮักกันหลายๆบ่ต้องห่วงอาย ยังบ่ตายดอก หากเขาทิ่มป่า มื้อใดบอกอ้ายให้รู้ ยังคอยซ่อมแซมใจ อยู่บ่ต้องหดหู่นั่งเศร้าเสียใจ อ้ายสิขออาสา คอยซับน้ำตาถ้าเป็นไปได้ ถ้าหากบ่เห็นอ้ายเป็นอื่นไกล อ้ายพร้อมเต็มใจอยู่ทุกเวลา แต่งกับเขาสาเช็ดน้ำตาก่อน วันนี้อ้ายมาอวยพร ผูกแขนให้ก่อนอ้ายจังสิไป เข้าใจตามนี้ สิบ่มั่งพิธีให้เจ้าอับอาย ให้จงหากันหลายๆบ่ต้องห่วงอาย ยังบ่ตายดอก